นี่เธอเปิดประตูรถมาแบบเนี้ยไม่เห็นคนหรือไงฮะ
แล้วใครใช้ให้เธอมาผูกเชือกรองเท้าเกะกะตรงนี้ไม่ทราบ ฉันก็นึกว่าแกเป็นถังขยะ
นี่เธอ
หยุด ถ้าฉันยังพูดไม่จบเธอไม่มีสิทธิ์พูด แล้วนี่ดีนะที่ไม่ทำรถแฟนฉันเป็นรอยอ่ะ ไม่งั้นเธอซวยแน่
โทษแต่คนอื่นไม่โทษตัวเองบ้างอะ
แล้วนี่เธอเป็นพนักงานบริษัท PV Group ด้วยเหรอ สภาพแบบเนี้ย HR รับมาทำงานได้ยังไง
ใช่ ฉันมาทำงานบริษัทนี้วันแรก
งั้นก็ดีเลย ต่อไปอ่ะ คอยฟังคำสั่งฉันด้วยละกันนะ
แล้วเธอเป็นใคร ทำไมฉันต้องฟังคำสั่งจากเธอด้วย อุ๊ย ตายแล้ว เราตำแหน่งงานเดียวกันด้วยนี่ แล้วที่นี่เขาไม่มีหัวหน้าหรอ ทำไมฉันต้องฟังคำสั่งจากเธอ หยุด ฉันยังพูดไม่จบ ฟังฉันพูดให้จบก่อน เราก็ตำแหน่งงานเดียวกัน เป็นพนักงานเหมือนกัน ทำไมต้องข่มขู่กันด้วย
ปากดีขนาดเนี้ย แกเตรียมตัวไว้ได้เลยนะ ฉันเป็นรุ่นพี่ แกก็ต้องเคารพ ไม่ใช่มาเถียงอยู่แบบนี้ เจอรุ่นพี่ก็ต้องไหว้ด้วย จำใส่กะลาหัวไว้
นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย นี่มันใกล้เวลางานแล้วไม่ใช่หรอทำไมมายืนอะไรตรงนี้
เพราะแกคนเดียวเลยทำให้ฉันเกือบสายเนี่ย
นี่เธอมาทำงานที่นี่วันแรกใช่ไหม ฉันบาสนะ เป็นพนักงานตำแหน่งเดียวกับเธอแหละ
แล้ว ยายนั่นเป็นเพื่อนร่วมงานเราเหรอ นี่ฉันมาวันแรกฉันต้องปวดหัวเลยเหรอเนี่ย
สโมก็เป็นแบบนี้แหละ ทำงานมาก่อนก็ทำตัวเป็นใหญ่ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ไปเข้างานกัน เนี่ยเป็นสินค้าที่เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องจัดส่งให้ลูกค้า แต่ว่าเราไม่ต้องเป็นคนจัดส่งนะ เรามีหน้าที่แค่ขาย อันนี้ฉันอยากให้เธอดูไว้อะ
นี่พวกเธอ เดี๋ยวไปเช็คงานที่โรงงานด้วยนะ เราก็เอาของพวกเนี้ยไปไว้ที่หน้าบริษัทด้วย เดี๋ยวคนขนของเขาจะมารับ และอย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำนะ เอ้า นี่ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง หูหนวกกันเหรอไอ้พวกบื้อ
ตอนนี้ฉันไม่ว่าง แต่ถ้าเธออยากได้งานเร็วๆนะ ก็เปลี่ยนจากสั่งงานมาช่วยกันทำดิ นี่ฉันยังไม่เห็นเธอทำอะไรเลย
ฉันสั่ง เธอก็ต้องทำ หรือจะให้ฉันเอาไปบอกหัวหน้าฮะ ว่าพวกเธอสองคนอะอู้งาน จะเอายังไงฮะ ไอ้พวกกระจอก
นี่เธอคิดว่าเธอเป็นใครอะถึงได้กดขี่คนอื่นเขาแบบนี้ หน้าตาก็ดีนะ แต่จิตใจคับแคบ ถามจริงเหอะ ที่บ้านเคยสอนเรื่องมารยาทไหม
นี่เธอ
เฮ้ย เดี๋ยวพวกเรายกกล่องนี้ไปเอง ส่วนเธอ ถ้าเธอว่างอ่ะ เธอก็ไปดูงานที่โรงงานแล้วกันนะ
เฮ้ย นี่มัน11 โมงแล้วนี่หว่าซวยแล้ว เอามานี่ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเอง พวกเธอไปทำงานเถอะ
อะไรนะ
ไปเถอะนะ เอามานี่
อะไรของนางอะ
คุณส้มโอ ทำไมมายกของหนักคนเดียวแบบนี้ล่ะ คนอื่นไปไหนหมด
ฉันบอกให้คนอื่นมาช่วยกันทำแล้วค่ะ แต่ไม่มีใครฟังฉันเลย มัวแต่นั่งกันอยู่ในออฟฟิศ ฉันพูดอะไรไปเขาก็เถียง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ของแค่นี้ฉันยกได้สบายมากค่ะ
คุณทำงานที่นี่มาก็นาน มีอะไรก็สามารถเตือนพนักงานคนอื่นได้ อย่าให้เขามาเอาเปรียบแบบนี้ เข้าใจไหม
ผู้จัดการ สวัสดีครับ
นั่นผู้จัดการเหรอ
ใช่ดิ
นี่พวกเธอหายไปไหนมา ทำไมปล่อยให้เพื่อนทำงานคนเดียว แล้วนี่เด็กใหม่มาทำงานวันแรก คิดจะอู้หรือไง
ฮะ ฉันเนี่ยนะ อู้งาน คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ฉันว่าคุณเข้าไปดูงานข้างในบริษัทดีกว่าค่ะ วันนี้น่าจะยุ่ง เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง
อย่าให้ฉันเห็นอีกล่ะ ว่าเธอเอาเปรียบเพื่อน จำไว้
นี่ส้มโม คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ เอาดีเข้าตัว เอาความชั่วให้คนอื่นเนี่ยนะ
ก็ช่วยไม่ได้ ของแบบเนี้ยใครดีใครได้ อ๋อ แล้วเดี๋ยวพวกเธอสองคนน่ะ ไปทำความสะอาดออฟฟิศด้วยนะ แล้วก็อย่าช้าล่ะ ไม่งั้นน่ะโดนหักเงินเดือนแน่ ทำเสร็จแล้วก็ค่อยกลับบ้าน
ทำไมฉันต้องทำด้วยอ่ะ ฉันไม่ใช่แม่บ้าน
ก็ตามใจละกัน งั้นก็ระวังเงินเดือนของพวกเธอไว้ด้วย
อะไรนะครับ จะโกงบริษัทจริงๆเหรอครับคุณโจ้
ใช่ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ฉันทำคนเดียวไม่ได้
งี้เองเหรอ ผู้จัดการถึงได้รวยเอารวยเอาอะ
นั่นมันผู้จัดการเรานี่ โห ผู้จัดการเรานี่ใจดีสุดๆไปเลยอะดูดิ ให้ข้าวขอทานด้วย แบบนี้นะ ไอดอลเลย
สร้างภาพอะสิไม่ว่า ฉันว่านายอย่าไปชื่นชมอะไรเขานักเลย มากินข้าวต่อเร็ว
แล้วนี่เธอหงุดหงิดอะไรเนี่ยฮะ ฉันงงไปหมดแล้ว หรือว่าเธอไปรู้อะไรมา บอกฉันมาเลยนะ
โจ้โกงเงินบริษัท
อะไรนะ นี่เธอมั่วปะเนี่ย
แกคอยดูเหอะ สักวันฉันจะแฉความจริงทั้งหมดเลย
นี่พวกเธอสองคนมัวทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำไมไม่รีบกินข้าวรีบไปทำงาน หรือจะให้ฉันฟ้องผู้จัดการอีก ว่าพวกเธออู้งานอะ อ่ะ นี่เงินเดือนของพวกเธอ รับไปสิ
อะไรกัน ทำไมฉันได้แค่10,000เดียว เดือนนี้จริงๆฉันต้องได้18,000ไม่ใช่หรอ
นั่นน่ะสิ ของฉันก็ด้วยอ่ะ ทำไมได้แค่นี้อ่ะ แล้ว ส้มโอเธอได้เท่าไหร่อ่ะ
ฉันก็ได้ครบนะ ไม่ได้โดนหักอะไร พวกแกไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า ถึงได้โดนหักเงินเดือน
หักเงินนั้นเหรอ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้จัดการที่หักเงินโดยไม่มีเหตุผล
เดี๋ยวก่อน นี่ฉันจะเตือนอะไรไว้ให้นะ ว่าคุณโจ้อะเขาบอกว่าถ้าไม่พอใจอะก็ให้ลาออกไปเลย เพราะว่าเขาก็ให้ตามผลงาน ถ้าเธอไม่พอใจอะก็เชิญลาออกไปได้เลยนะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบจัดการให้ไวที่สุด
คุณโจ้คะ เรามีเรื่องต้องคุยกันให้รู้เรื่องค่ะ
ฉันมีเรื่องอะไรจะถามอ่ะ โจ ทำไมผมได้เงินเดือนไม่ครบ คุณอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณก็ลองถามแฟนคุณสิ ว่าทำอะไรกันลงไป
แฟน แฟนใครอะครับ ใครคือแฟนคุณโฟกอะ
จะเป็นคนนี้ คนนี้ หรือคนนี้ล่ะ ใช่ไหมครับ คุณส้มโอ
นี่แกใช่ไหมที่เอาเรื่องนี้ไปบอกคุณโจ้อะ
เปล่า ผมเห็นเองกับตา
เธอเอาเงินเนี้ย ไปให้พนักงานฝ่ายเธอนะ แล้วเรื่องที่เราคุยกันนะ เธอได้เงินแน่ๆ แต่อย่าทำเสียแผนล่ะ
รู้แล้วน่าพี่โฟก แหมพี่นี่เก่งจริงๆเลย ไม่เหมือนในพวกพนักงานหน้าโง่พวกนั้น โง่แล้วยังจะอวดดีจองหองอีก
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ฉันไล่เธอสองคนออกโทษฐานที่โกงเงินบริษัท อ๋อแล้วส่วนเรื่องเงินเดือนเนี่ย คุณจะไม่ได้อะไรทั้งนั้น คุณโฟก
แกนี่มันยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลย
นี่แกทำตัวแกเองหรือเปล่าอ่ะส้มโมมาโทษคนอื่นแบบนี้ได้ไงอ่ะฉันว่าแกรีบออกไปเถอะ ก่อนที่คุณโจ้เขาจะลากตำรวจมาจับอ่ะ
เออ ไปก็ได้วะ สมโมกลับร้อยตำรวจจับไงล่ะไอ้
สำเร็จ
นี่มันอะไรกันนะครับผมงงไปหมดแล้วเนี่ย ไหนคุณบอกว่าคุณโจ้เนี่ยโกงเงินไง
ฉันก็เดินเข้าไปถามความจริงกับคุณโจ้เองเลยไง
อะไรของคุณอะ
ฉันรู้แผนของคุณหมดแล้ว ว่าคุณกับคุณโฟกอ่ะเป็นคนโกงเงินบริษัทเข้ากระเป๋าตัวเอง ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้าของโรงงาน
ใจเย็นก่อนนะคุณ แม่คุณให้ผมสืบเรื่องนี้แล้วตอนนี้เนี่ย ผมก็รู้แล้วด้วยว่าใครเป็นคนโกง
อะไรนะ แม่ฉันงั้นเหรอ งั้นคุณก็รู้นะสิ ว่าฉันปลอมตัวมา โอ๊ย
ฮะ นี่เธอคือลูกเจ้าของบริษัทงั้นเหรอ แล้วเธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะจริงๆเธอก็เข้ามาบริหารบริษัทเองเลยก็ได้นี่
ใช่ จริงๆอ่ะฉันสามารถเข้ามาบริหารงานได้เองเลย แต่ว่าถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยฉันก็ไม่รู้ว่างานทั้งหมดจะเป็นยังไง อีกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะฉันเองก็เพิ่งรู้ ฉันอยากมาเรียนรู้งานด้วยตัวเองมากกว่า และตอนเนี้ยฉันก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเข้ามาบริหารงานด้วยตัวเองละ
โอ้โห เธอนี่สุดยอดไปเลยนะเฟิร์สเฮ้ยไม่ใช่สิคุณประธานเฟิร์ส
เรียกฉันเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่านายอ่ะคือคนที่ support ฉันมาโดยตลอด เรามาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็สำหรับคุณโจ้ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เข้าใจคุณโจ้ผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันที่เชื่อว่าผมไม่ได้เป็นคนโกงบริษัท ต่อไปถ้าคุณมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย บอกผมได้เลยนะครับ คุณแม่คุณสั่งมาว่าให้ผมดูแลคุณ
ดีใจจังที่บริษัทเรายังมีคนดีๆอยู่